ทุกคนจ๋าฝนตกเลยพี่น้องสิพากันไปแล้วใจฮักอีหลีเกินพวกหนูบ่มีอีกแล้วนี่งามๆพี่น้องจ๋า โพดโพ เก็บเอาเก็บเอา เก็บ ได้อีกดอกนึงอยู่ อีกยุ่มหนึ่ง สวยๆพี่น้อง ใช่ละ นี่อีกหยุ่มหนึ่งทุกคน เยอะแล้วสวยๆไหนนะโอ้นี่ แล้วก็นี่จ้ะ พี่น้องงามค่ะเห็นบ่ มันถือฝนมันเน่า โอ้ยมันออกทั้งขอนพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ ยุ่มหนึ่ง จ้ะ จักมันก็เกิดเรื่อยๆอยู่ไหมพี่ป่า แต่ว่ามันต้องสังเกตดีๆใบไม้มันถมอ่ะนะ จ้ะจะพอได้อยู่ ก็แล้วแต่มันก็มีใหญ่แน่หน่อยแน่เตี้ยแน่ เห็นบ่เนี่ย ช่วงใหญ่ก็ใหญ่
อังมันก็ได้เยอะแล้วนะพี่เห็นไหมมันก็ได้ดอกใหญ่
นะ หนาว
โอ้นี่ก็ได้เยอะเนี่ยแต่ถุงมันนะนี่ ต้องหาจริงๆตา ไอ้นี่ดีๆอังเขาใจเย็น
ใจเย็นแล้วทายกล่องเนาะ
ไปเดิน ค่อยๆค่อยไป
ลูกกับหัวก็พอนี่ล่ะ ตัดเห็ดพี่น้อง ดอกขายาวๆเก็บฟ้าวๆจ้ะฝนก็ฝนเนาะ ฝนน้ำ สิค่ำมันสิมืดไปหนาพี่น้อง นี่จ้ะ ไป มันเกิดตามโพน เก็บเอานี่จ้ะ พี่น้อง ดอกสวยๆ จ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ ดอกงามๆ ค่อยๆ เก็บเอาพี่น้อง เห็นบ่ ดอกขายาวๆ เหมือนเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้อง เห็นปะ มันถืกฝนล่มโคโลเคเลจ้ะ หม่นป่าหม่นดงพี่น้องเอ้ย ไกลปานใดก็มาใจรักจ้ะ โอ้ ดูขานี่ ขายาวมาก ดู ดูขา ดู ดูขาเห็ดพี่น้อง โอ้ งามบัวหลัวแฮงว่าจ้ะ ดูขาเห็ดแบบโพดโพ ดูดอกนี่จ้ะ เบิ่ง เห็นปะ งามจ้ะ ไป เห็ดกลุ่มนี้จ้ะ ดูเห็ดกลุ่มนี้ก่อน นี่ งามยังงาม เก็บกองไว้ก่อน โอ้ งามจ้ะ งามแฮง พี่น้อง งามคักจ้ะ ฝนก็ตกแล้วเด้นี่พี่น้อง จ้ะ ขายาวๆ พี่น้องจ้ะ ใจรักเท่านั้นเด้นี่ ถึงสิมาได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ดูจ้ะ เนี่ยทุกคน ดูยุ่มนี่ ดูยุ่มนี่จ้ะ อึ๊บ โอ้ ดูหมู่นี่ อึ๊บ จ้า เนี่ย ดูตรงนี้ ดูดอกพวกนี้จ้ะ มนคักแต่ได้พี่น้องเนี่ย ดอกหนึ่งบักใหญ่จ้ะ โอ้ ขา ดูจ้ะ กลุ่มนี้ นี่จ้ะ กลุ่มเมื่อกี้นี่ ไง หมุนค่ะพี่น้อง ไปไต่ไฟเก็บเอาพี่น้องจ้ะ เห็นปะ เห็นเห็ดนำหนูปะ พี่น้อง เจอเห็ด เก็บก่อน ระหว่างทางหาเพื่อนจ้ะ โอ้ย งามๆ พี่น้องจ๋า โพดโพ ดูขามัน ขาพี่น้อง ขาเห็ด ว่ามันขามันจ้ะ ดูขาเห็ดจ้ะ ป๊าด งามค่ะพี่น้องจ้ะ ใช่ละ บ่ได้พ้อละ สิไปหาเจ้านี่ล่ะ แต่ว่าพอดีมันพ้อเห็ด จ้ะ พี่น้อง ฝนตกเปียกเลยเด้ตอนนี้เนี่ย พอเก็บจ้ะ อ่ะ เก็บเพื่อ เก็บ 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 เห็ดผึ้งยาย เห็ดผึ้งยังงามพี่น้อง ไปละ อ่ะ เก็บ เออ ย่างออกได้เห็ดผึ้งเว้ย เห็นปะ เก็บเห็ดไป นี่ ตากฝนได้พี่น้อง อู้ ใจรักอีหลี เก็บเอา เก็บเอา อ่ะ เก็บ ได้อีกดอกหนึ่งอยู่
ได้อีกดอกหนึ่งอยู่
<laughs> ตากฝนพี่น้องจ้า ฝนตกเด้อพี่น้อง สิพากันไปแล้ว ใจฮักอีหลี เกินพวกหนูบ่มีอีกแล้วนี่ เก็บเห็ดกลางสายฝนนี่จ้า คักขนาดจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หน่อยเด้อจ้า ไปแล้วฝนตกแฮง